ผู้กลางยิ้มหนาอยู่
เอ้า
เพิ่นบ่เกี่ยมขาวงามคือหมู่
มะนาว เอ้า นุ่งอยู่บ่ส่งซ้อนน่ะ
นุ่งโฉงอยู่นี่นะ แรนชื่อแต่ละเจ้านี่
เออ สิพากันไปอาบน้ำบ่
รับซีนหน่อยหนึ่ง
เออ
ลาบซี้น เธอใครลาบ
ผู้ชาย
บ่ถือกินแล้วฉันเนาะ ซื้ออันนี้มาให้กิน
มักอยู่บ่นี่
เพิ่นหนึ่งไปเอาเครื่องก็ขด
กินตอนแรกค่ะ
แหนมบ่เนี่ย
แหนมได้อีหยังแหละ น้ำผ่านชาวโชว์ค่ะ
อันมีวุ้นเส้นอันนี้มักอยู่บ่
ย่างก็รถได้ไปนางก็
บ่ไป
ไป
เนาะ เราจักเบิดทางไปหันไปนี่
ปิ้งย่างน่ะ
จะปิ้งยังบ่เอา
เบิ่งเรื่องดู มักอยู่บ่
ปิ้งไก่บ่
กินตอนแรกเลยเนาะ กินข้าวเที่ยงเลย
ปิ้งไก่ข่อยซื้อมา ปิ้งไก่กับปิ้งตับ
ไก่
ดมเบิ่งดู
ข่อยซื้อหั่นใหม่แล้ว
บูดบ่
หอม
ไปซื้อหั่นใหม่แล้ว หั่นตัวมันชื่อมือเน่านั่นแล้วเราชอบขายแหละ เราเจ๊ง
มันเป็นอะไรก็
กินแล้ว
น้องมะนาว
มาเขาว่าอยู่ไป บ่มาเขาก็ได้สิไป
เป็นห่วงนำเขาเนาะเพิ่นนี่
เขาอิ่มก่อนนะเพิ่นเนาะ
น้ำใดมันเป็นหยัง
เป็นหยังเพิ่นอยู่หั่นสิแซ่บอายเพิ่นแล้วใต้อาบน้ำ
เฮ้ย เราเป็นผู้สาว ไปอาบน้ำให้ช่างเบิ่ง
มันละว่าเป็นความลาว
ทีนะ
ช่างสิบ่เมือนอนฝันไล่เบิดคืนบ่
ช่างเพิ่นก็มีลูกมีเมียเบิดผู้ใดละวะ เพิ่นก็ได้
กินแล้วแหละ คันอยาก
อาบให้ได้บ่อาบเนาะ
คันอยากก็กินอยู่แล้ว
แม่นความเราเนาะ
ได้
ไปอัน
ฮะ
ปิ้งตับนี่กินข้าว
บ่ ปิ้งอันนั้นอ้วนอันนั้น
อ้วนนี่ก็แหนมข้าวเนาะ
เออ แม่นๆ ไปกินกับข้าวแหละ แนวกินอึด
เอาซะ
คันว่าสิกิน
เอาแม่นนะ หอยเลยแม่กิน
เอาไว้ตู้ถ้วยเด้
เอ้ย เมียจะมาได้ซะ เมียมาได้ เมียจะ
เหียเลย
ฮะ มันสิกินได้ซะ มันมีแมว
ไม่อย่างน้อยเด้อ
เออ แต่เสียดายเนาะ แมวตัวใหญ่นะ
มาเข้าไปเด้อ
เออ เรามาอยู่ เรามาอยู่ เราสิมาอยู่
มาได้ มาได้เอานะ เริ่มไปดินถึงแล้วเนาะ
โอ้ย เพิ่นแฮงเป็นแม่เจ้าแหละเนาะ เพิ่นก็มาแหละ
บ่มา
จะมาถ่ายเพื่อนบ่จ้ะ
เพื่อนไผ
เพื่อนเฮานะ
บ่ อายช่าง แต่ว่ามีผู้บ่าวพ่อบ่จักอะ
บ่มี
เออ ดังเย็นแหละ มันเย็นใกล้กันอยู่
วางแล้วยังมีแบบว่าช่างน่ะเป็นผู้บ่าวผู้โสดนะ เราอายเด้
บ่มีเลย
เจ้าถามว่าผู้คนละบ่
อ้าว มีเมียเบิดแล้ว จะได้หาเมียบ่สิเสียเนาะ
เอ้า เมียไปใช้เมียเสียติ
เลยหาเมีย
แม่นแท้นะ
เด้ มาเตือไว้ละ เมียละ
มาแล้วบ่เขาน่ะ
เอ้า
โอ้เนาะ มาพะเลงบัดมีเขากินผู้ว่า
อยากได้อยากกินขนาด
มาเลิกกันได้อยากมาเขากินได้
เอามาไว้มา เรามาไว้หนึ่งตอนเช้าจ้ะ
เออ
เลี้ยงข้าวช่างเห็นบ่ ช่างนั่งกินข้าวกิน
อย่างเด้บัดนี้ไอ้บ่อาบน้ำ
ได้
ไม่น่าเบิ่งคน
แม่น
เฮ้ย บ่อาบเลยเด้
เอาได้
มื้ออาบได้ ข่อยอาบตอนเช้าทุกมื้อ
บ่ได้อาบ ข่อยสองมื้อสามมื้อเลย
อ๋อ โหดแท้
บ่
ผู้สาวเพิ่นสิว่าอาบไง เพิ่นโชว์ เพิ่นโชว์กล้ามเพิ่น
กำใหญ่เป็นมัดๆ โชว์ยังเหรอวะ
เออ
ຄືວ່າເຮັດວ່າ
ມັນຮ້ອນວ່າ ໄອ້ໄຫນກໍເປັນແນ່ວ່າມັນຮ້ອນເຮີ້ຍ.
ຊິໄປເຮືອນລຸງຄຳ ແລ້ວກໍຊິໄປທາງໃດຕໍ່? ຢູ່ເຮືອນແລ້ວກໍມາອາບນ້ຳແລ້ວກໍມາເນາະ.
ອາບທຸກມື້ບໍ່? ສະອາດເນາະໂຕເນາະ.
ເອົາຕອນແລງ ສະແດງວ່າອາບບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ອາບສາມເວລາບໍ່?
ມັນຮ້ອນແຮງນີ້ ມັນຮ້ອນແລ້ວກໍໝິນເຫື່ອເຈົ້າຂອງ.
ເອົ້າ
ດີແລ້ວ ໝິນເຫື່ອເຈົ້າຂອງດີກວ່າໝິນເຫື່ອຄົນອື່ນ.
ເລັກສີເຈົ້າທັງເຈັບແທ້.
ເຈັບໄດ້ເຮັດໄດ້ຊະ.
ເອົາບິນຈະໄດ້ແມ່ນເຮົາ
ຊິບິນໃຊ່ບໍ່?
ບິນໃຊ່.
ຢາກບີບໃຫ້ລາວຈ່ອຍນະເນາະໃຈ.
ບໍ່ ບີບເຈັບ ເຈັບເນາະ ບໍ່ຕ້ອງບີບມັນ.
ກໍເປັນສິວອະ.
ນັ້ນ ສຽງຄົນຫຼືສຽງແມວ?
ເດ້ນະອີ.
ໂອ້ ອີນ້ອຍນະ.
ໂອ້ ຢູ່ສຽງແມວເຈົ້າຖືກັນວ່າ
ຖືກເຊືອດບໍ່?
ໄປທາງໃດບໍ່ເຫັນເລີຍ. ພະເຈົ້າໂທໄປຫາບໍ່ຕິດນະ. ໂອ້ ຕິດຢູ່ມັນບໍ່ຮັບ.
ເວົ້າ ຂ້ອຍບອກເລີຍເດ້ ເອີ້ນໃສ່ນຳໝໍ້ໜຶ່ງ ມາໂລດ ບໍ່ເຊື່ອລອງເບິ່ງ.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ມາ.
ໂທໃສ່ແມວ ອັນນີ້
ເອີ້ນຫຼາຍຄົນ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າໃຫ້ງົງ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເອີ້ນໄດ້ເນາະ.
ລອງເບິ່ງ.
ໂທໃສ່ແມວ.
ເອີ້ນມາແຕ່ເກົ່ານະ. ມັນເຫ່ຍເລີຍ ມັນຕາຍເຂົາຂາມັນຕອນເຂົາມີກິນຊີ້ນຕອນບຸນ.
ມັນລັກກິນຊີ້ນເນາະ. ອໍ ເຫ່ຍຊ່ວງງານບຸນບໍ່? ສະແດງວ່າມັນໄປລັກກິນຊີ້ນເຂົາເນາະ. ເຂົາຈັບທັນບັດນີ້.
ມັນຮູ້ເດ້ແມວນະ. ເສຍດາຍເດ້ວ່າ.
ນັ້ນແຫຼະ ຈະບໍ່ເອົາເຊືອກຜູກໄວ້.
ໂຕບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ແຕ່ເກົ່າຈັກວ່າໄປ ຊິໄປເຫ່ຍເນາະ.
ບໍ່ ບາງເທື່ອມັນໄປເກີດລູກບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ນະ ແມ່ຈ່ອຍ.
ຈັກວ່າເກີດລູກແຖວເລົ້ານີ້ຈັກໜ້ອຍນີ້.
ແຖວມັນດຳໂຕເດ້.
ມັນກໍຂຶ້ນເມື່ອຍໄດ້ແຕ່ເກົ່ານະ.
ຍັງຢູ່ກຳເນາະ.
ແມວກໍຢູ່ກຳບໍ່?
ຢູ່ເນາະ ແມວ
ຢູ່ແລ້ວ ຢູ່ກຳເບິດເດີ ແມວກໍຢູ່ກຳ.
ໂອ້ຍ ສອງສາມມື້ນີ້ຍັງຢູ່ກຳແທ້ເນາະ ບໍ່ເຫັນເລີຍ.
ເອີ ຄັນ
ກຳມືເຂົາກຳໃສ່ປາກແນ່ເນາະ.
ນ້ອງມະນາວ ຄັນວ່າແມວ ເຈົ້າເຫັນແມວເຈົ້າອອກລູກ ເຈົ້າເອົານ້ອງມາໃຫ້ຂ້ອຍເດີ. ຂ້ອຍຈະໄປຕົ້ມ.
ຍັງບໍ່ເຫັນເລີຍ ຊາດນີ້ ຊາດນີ້ຍັງເຫັນ.
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງນະ?
ມັນໄປແລ້ວ ບໍ່ເຫັນນະ.
ເອົາ ຄືເຈົ້າເຄີຍເຫັນແມວອອກລູກ?
ຕ້ອງມີດອກຄົນຂາເນາະ ໃຫ້ເຂົາຈັບໄປລ້ຽງຢູ່ນາເຂົາ.
ບໍ່ ບາງເທື່ອມັນກໍຫຼົງທາງ.
ຄືວ່າແລ້ວ ຂອງເຮົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວເຮົາ
ຊັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຈະໃຫ້ສາວທອງຢ່າໄປໄກ ຢ້ານຫຼົງທາງເຈົ້ານະ.
ເອີ ຂ້ອຍກໍໄປຍ່າງຢູ່ແຫຼະ.
ສາວບົວກໍຈະວ່າຫຼົງທາງ ຈັກບໍ່ມານຳມື້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ແຕ່ສາວບົວຫຼົງທາງ
ໄປສະຫວັນ ໄປຕົວທີ່
ເພິ່ນໄປສະຫວັນບໍ່ມື້ນີ້?
ຄັນບໍ່ເຫັນລາວມາຫາເຈົ້າສີ່ຫ້າມື້ ແມ່ນລາວຫຼົງທາງເດີສາວບົວເນາະ.
ບໍ່ກ້າຖາມລາວອີກຕິ.
ແມ່ນໆ.
ງານໃນເວດເພິ່ນນະ ເດັກງຽບຢູ່.
ແຫວນງາມເນາະ ທັງແຫວນທັງຕ່າງ ຕ່າງກະກະເປົາເງິນຜູ້ຕ່າງເພິ່ນ.
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ແບບນີ້ເນາະ.
ເອີ ໃຜ
ຄັກເດ້.
ເອີ ໄດ້.
ເອີ
ເພິ່ນຂາຍເຄື່ອງມື້ນັ້ນເດ້ເນາະ. ແມ່ນຢູ່.
ຢາກຮັດບໍ່ນ້ອງແຂນ ຄືມັນຍັງກຳໄລ ມັນຮັດຜົມບໍ່?
ແຂນ
ງາມເດ້ແບບນີ້ກະ
ແຂນ
ໄຂ່ມຸກເນາະ.
โอ้ สิเอา
บ่ใส่ ไม่ให้กระรุดอยู่มือน่ะ
เบิ่งในกว่ากันนะ คือคนสิๆ นี่ ใส่หยัง
ใส่แบบคือไคแน่เนาะ
ถ้าสิได้ไปอาบน้ำแล้วในได้บัดนี้
เออ ไปโลด อาบน้ำไปซะเด้อ ไปหา
ไปแล้วก็มาเฝ้าเฮือนเด้อ เพราะว่าจักหน่อยนี่ ย้านแมวมาลักกินนั่น ปิ้งไก่สาวเหมยซื้อมาให้เด้ น้องเตยอยู่เฮือนได้บ่แหละ
อยู่เฮือนอยู่
ใครคันน้องเตยกินไข่อยู่ ย้านแมวลักกินน่ะเนาะ พุ้นละ เดียวเห็นหัวเพิ่นอยู่ สูบยาควันทวนๆ อยู่พุ้น
เด้อ ไปบ่เตอ
อาบน้ำ อาบน้ำก็ชวนกันว่า ไปอาบอยู่น้ำห้วย แต่ก่อนนี่ บ้านเฮาคันเวลาไปอาบน้ำห้วยชวนกันไปเป็นหมู่แล้วย้านเขะ ซุมื้อนี้ไปอาบ
เนาะ
ไปอาบอยู่ห้องน้ำก็ยังชวนกันไปเป็นหมู่ เนาะ คันไปอาบน้ำอยู่ห้วยใหญ่โดดลงท่วม ท่วมแม่นอยู่ ชวนกันไปหลายคนจั่งม่วน
ไปหาอาบน้ำ
สมัยนี้ก็มีคนอาบน้ำห้วยบ่น้องมะนาว
สบายดีเด้อเด้อ
สบายดี สบายดี คือได้บอกกลุ่มนะ ได้ว่าหน้าเป็นฝ้าเป็นขุม
เฮือนแม่สาวบุญบ้านนาเนาะเพื่อนพี่น้อง
เป็นยามันอยู่เป็นข้าวแซ่บอยู่ดิ
เอ้า สร้างว่าแท้ เป็นฝ้ากินข้าวแซ่บ
มีคำว่าเลย มันบ่ได้เกี่ยวกับปากแล้ว มันเกี่ยวกับหน้าพี่
บ้า บางคนนี่เป็นฝ้าเป็นสิวนี่กินข้าวบ่แซ่บเด้ ขึ้นอุกขึ้นอังเนาะ
ลูกอ่างเนาะ
ลูกอ่างแล้วย้านผู้บ่าวบ่มัก
เอาคือกันหนาเป็นห้อยหลุมนี่นะ อุกอ่างอยู่หนาอยู่
เอ้า
มันก็บ่เกี่ยวกับขาวนะผู้หมู่
หน้าเป็นหลุมบัดนี้ผู้บ่าวไกลมาระวังเด้อ
เป็นไง
เพิ่นสิลงขุมฮักเจ้า
<laughs>
เอ้า เห็นบ่ตกหลุมฮักอะ หน้าเจ้าไปแฮ่งขุมลายบัดนี้ เออ มันก็เป็นเพลงอันนั้นคักๆ บัดนี้ ตกหลุมฮักสาวมะนาว
ไปตลาดบ่มื้อเช้านี่
ไปแล้ว
ได้แม่มื้อเช้า
ได้สองสามอย่าง
เฮ็ดแนวใดกินเห็ดนางฟ้าน่ะ
นึ่งกิน เพิ่นใส่เกลือเค็มๆ
เอ้า
ที่ว่าเพิ่น
จากนั้นเบิด
นี่นะ ใส่เกลือครึ่งบ่วงเด้
เปลือง
จากนั้นเบิด
เฮ็ด 15,000 ใส่เกลือครึ่งบ่วง มันนึ่งก็ได้ถ้วยหนึ่ง
เนาะ ขวดกินบ่ จังยังถ้วยอัน
ช่างมันจะท่วงกินนี่นะ เค็ม
เอ้า แบบนั้นก็บ่เปลืองเงินกินแล้วเนาะ ให้กินได้หนึ่งเพิ่นก็ประหยัดกินได้มันเค็ม
ไปบัดนี้
ไป ไป สบายดีอะ
ไปสิไปอันเบิ่งห้องน้ำงานแต่ก่อน
แม่นแล้วล่ะบ่เนาะ ไปเลาะเบิ่งห้องน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เอ้า
ไป
นุ่งอยู่บ่ส่งซ้อนน่ะ
นุ่งโฉงอยู่นี่นะ
อ้าว บ่เป็น
ย่างไปโลด ไปโลด ไปโลด
บ่ถือสาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าข้ามกูจะไปอาบ ไปอาบแต่เวียงแต่เว้นแท้
เดี๋ยวเบิ่ง ไปเบิ่งให้ช่างเด้อ
เออ โอเค โอเค
แต่ว่ามีผู้บ่าวพี่
เอ้า คันมีบ่ได้เข้าไปได้อายคือหยังผู้บ่าวนี่ เอาไปฮื้อท้องใส่อีกเห็นมากินข้าวอิ่มกะ เกาท้องใส่บัดผู้บ่าว โอ้ย สาวนี่ท้องลายก็บ่เอาเด้อว่ะ
ไป ไป
ไป ไป ย่าง ย่าง ย่างโลด
ไป จักไปจักมานี่เด้อ
โอ้ รถกูข้ามหนึ่งเนาะ
โยม
น้องมะนาว จักไปจักมานี่เด้อ
แต่เทนมไปกินไม่เทบ่นะ
หึ
เบิดแล้วของตลาดบ่
บ่ ข้อยซื้ออยู่ร้านเอื้อยแล้ว ไปหาอาบน้ำบัดนี้
ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อ มาตอนนี้ห้องน้ำเพิ่นก่อแล้วเนาะพี่น้อง ໄວຂະໜາດເນາະ ມາມື້ເຊົ້າຍັງບໍ່ທັນມຸງ. ປາດ ຈວດຈາດຂະໜາດຊ່າງ. ເພິ່ນກຳລັງປະສົມປູນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີຊ່າງ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ໄວເນາະ. ມື້ນີ້ຄືຊິແລ້ວເນາະ.
หลายไว้หลายมันก็แล้วแต่ว่า
ຄືຊິຮຽບຮ້ອຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ອໍ ມື້ນີ້ບໍ່ຊິສາບ ຄືມື້ໃດ?
ແຕ່ວ່າປູນໃນເຮືອນນີ້ເພິ່ນກໍມານີ້ກໍສາບເລີຍ.
ກໍ່ແລ້ວຄືສາບເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຊິໃຊ້ງານໄດ້ເດ້ນີ້.
ເຂົາວ່າກໍທຳຍາກກວ່າແລ້ວຈັ່ງເຂົາ.
<laughs>
ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່
ໄມ້ປາດ
ປາດໃສ່ຕູ້ ເຈົ້າເຊື່ອມຫຼາຍຕູ້ເອີຍ.
ທາງຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍໃສ່ປະຕູເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກໍຄືຖ້າວ່າສຸກເສີນກໍເຂົ້າໄດ້ເນາະ ທາງຊ່າງເພິ່ນບອກ ແຕ່ກະຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໃຫ້ມັນຮຽບຮ້ອຍ ເພິ່ນຈະເຂົ້າເນາະ. ເພື່ອຕອນແລງເພິ່ນອາດຈະສາບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າປູນເຫຼືອຫຼາຍເພິ່ນວ່າເນາະ. ທາງຊ່າງເພິ່ນກຳລັງປະສົມປູນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຈອກພໍ ຈອກມາ.
ໄປໄດ້ແລ້ວ ໄປອາບນ້ຳ.
ນີ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ລັອກນອກ
ໄດ້ຢູ່.
ມີລັອກນອກອີກເນາະ. ສົມມຸດວ່າມີຄົນແກ້ງກໍຄັກແລ້ວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ລັອກທາງນອກ.
ໄອ້ດອກເອງໃນໄມ້ເອົານັ້ນໄປ ໄປພວກປຸດລົງກໍໄດ້.
ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງກວ້າງໄດ້ ໄປແລ້ວມັນຕ້ອງກວ້າງມັນແນ່ ທາງໄປທາງມາ
ແມ່ນ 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 ບໍ່ເປີດນັ້ນ ມັນໄດ້ກໍທຳມັນດຽວກັນ ມັນເຂົ້າມັນເນາະ. ໂອ້ຍ ປານໃດແລ້ວມັນກໍໄດ້
ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ ມັນລັອກຍາກບໍ່?
ຫຶ? ໂອ້ ເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າໝາຍໄປໄດ້
ມັນເບິ່ງບໍ່ເຫັນຄັກ ຕ່ຳສູງໄປນີ້.
ດຽວກັນເນາະ.
ໂອ້ ຄັກໄອ້ມັນ
ໄດ້ບໍ່?
ກໍກອກກັນໄດ້ແລ້ວ
ໄດ້ບໍ່ ຫຼືບໍ່ໄດ້?
ໄດ້ ໄດ້.
ນັ້ນ
ຄັນເຮົາເຂົ້າຈຳເລີຍ ຄັນເຮົາເຂົ້າຈຳເລີຍ.
ຊ້າບໍ່? ເອີ ກໍບໍ່ເຂົ້າຈຳແລ້ວ ເວົ້າແນວຮູ້ຈັກຢູ່ຂ້າງໃນເນາະ.
ເອົາ ສົມມຸດເພິ່ນດຶງເອົາມາ
ເອີ ກໍຄ່ອຍແລ້ວເອີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້ເດ້.
ມັນຕ້ອງຖອຍອອກ.
ໂອ້ ກໍບອກເພິ່ນເນາະ ວິທີໃຊ້.
ຄ່ອຍເບົາໆ ກໍວ່າ
ດຽວໆ ທຳໄດ້
ເອີ ເອົາ ໄດ້ເລື່ອງແລ້ວຊ່ຳນັ້ນ ດຶງຍັງກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈໄດ້. ດຶງກັບເພື່ອນັອດອັນນີ້ບຸນອອກກ່ອນ ຕົວນີ້ຊິໄປກ່ອນ.
ເອົາອັນໄປວ່າແຂງ
ມັນແໜ້ນເລີຍເນາະ.
ແຂງ ຂາດໄປຂ້າງ ມັນເຂົ້າກັນບາດດຽວ ຕັບ ຕັບ ຕັບ.
ຜິດສູດບໍ່?
ຕັບ ຕັບ ແກ້ຍາກຂຶ້ນກ່ອນ ເອົານ້ຳໃສ່
ມາໄວ້ເນາະ ເພິ່ນມາປູນມາຊາຍເພິ່ນໄວ້.
ສາບາດດຽວເລີຍວ່າ.
ແຕ່ວ່າປູນນະເບິດເທົ່ານີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄົນນັ້ນຈະຄ່ອຍເວົ້າ
ຟັງນຳເນາະ ເວົ້າຫຍັງກໍຟັງນຳເບິດແຫຼະ.
ບໍ່ແລ້ວຈະວ່າ
ຄັນເພິ່ນຢາກອັນເວົ້ານຳເພິ່ນກໍຊິ
ວ່າເພິ່ນເອົາໂກຍ ຈະວ່າຄັນເພິ່ນກິນນະ ໂກຍມັນ ນັ້ນເລື່ອງໂກຍ
ມັນເຂົ້າມັນກິນຍາກ ມັນງ່າຍຈ້ະ ມັນງ່າຍ. ຕົວນີ້ຂຶ້ນກ່ອນ ຕັດຕົວນີ້ຂຶ້ນກ່ອນ ຕັດຕົ້ນເປັນຄົນເປັນຄົນ ຕົ້ນເປັນຄົນເບິດມັນ
ເຊີ ເອົານ້ຳມາເຖີ ນ້ຳມາກັນຢູ່.
กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ทางห้องน้ำของน้องเต้าเพิ่นเนาะ กะถ้าว่าทางช่างเพิ่นบอกว่าถ้าว่าปูนครบเนาะ กะน่าสิฉาบแล้วภายในตอนแลงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าว่าปูนที่เพิ่นผสมเบิดแล้วกะสิได้หยุดก่อนเนาะ แต่ว่ากะรอสั่งปูนมาอีกเนาะ แต่ว่าเพราะว่าตอนนี้กะยังเว็นอยู่เนาะ ถ้าว่ามีปูนกะคือสิโบกแล้ว ฉาบแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะก่อใส่ประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กะตอนนี้ทางช่างเพิ่นกะกำลังจะลงมือฉาบเนาะพี่น้อง เพราะว่าห้องน้ำมันกะบ่ใหญ่เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบ ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี